วันนี้เราก็จะมาทำ ซี่โครงหมู อบบาร์บีคิวนะครับ เราก็ได้ทำ ซี่โครงหมูอบ บาร์บีคิวได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไง อุ้ยร้อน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  ครับ มา ลองมาชิมกันดูนะครับ ว้าว นุ่มเหมือนตามสูตรเลยฮะ อืมร้อนครับ ร้อนนะครับ ขออนุญาตใช้มือเลยก็แล้วกัน ใช้มือเลยก็แล้วกันครับ กินคำชิ้นใหญ่ๆโตๆเลยครับ ช่ำๆนี่ครับ มาครับมา อืม อืมยังอร่อยเลยอะ ยังอร่อยเลย ซี่โครงหมูนะครับ อบซอสบาร์บีคิว โคตรอร่อยเลยครับ